ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ช่วงนี้เรากำลังอยู่บริเวณห้องครัวของฝรั่งครับ เพราะเรากำลังฝึกคำศัพท์ที่แม่บ้านฝรั่งต้องสื่อสารกับเจ้านาย วันนี้เราพูดถึงไข่ครับ ไข่เรียกว่า egg e double g egg ถ้ามากกว่าหนึ่งฟองก็เรียกว่า eggs ครับ e double g s eggs แต่ทราบไหมครับว่าฝรั่งมักจะนับไข่อย่างไร ส่วนใหญ่จะนับเป็นโหลหรือ สิบสอง ฟอง สิบสอง ฟองหรือโหลหนึ่งเรียกว่า dozen ครับ dozen a dozen eggs คือไข่ สิบสอง ฟอง เวลาไปจ่ายกับข้าวให้นาย เขาอาจจะสั่งให้ซื้อ a dozen eggs ซึ่งหมายถึงไข่ สิบสอง ฟอง หรือ half a dozen eggs ก็ได้ half แปลว่าครึ่งหนึ่ง ดังนั้นครึ่งหนึ่งของ สิบสอง คือเท่าไหร่ครับ ทุกคนเก่งคณิตศาสตร์แล้ว ใช่ครับ หก ฟองครับ Buy half a dozen eggs at the supermarket ซื้อไข่ครึ่งโหลที่ซูเปอร์มาร์เก็ต Buy half a dozen eggs at the supermarket ถ้าจะบอกเจ้านายว่าเราต้องซื้อไข่หนึ่งโหล ให้พูดว่า we need to buy a dozen eggs. We need to buy a dozen eggs. ถ้าต้องการครึ่งโหลก็บอกว่า we need to buy half a dozen eggs. We need to buy half a dozen eggs. มีข้อสังเกตว่า dozen สะกด D O Z E N แต่เวลาออกเสียงก็ออกเสียงว่า dozen ครับ dozen ผม แอนดรูว์ บิ๊กส์ คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ